น้องพลอยสวยมากค่ะ เจ้าหญิงน้อย โอ้โหไหนไหนไหนยืนอยู่ตรงนั้นเลย
ลงให้ถ่ายด้วย
ยายถ่ายด้วย
โอ้ยน้องพลอย
เป็นสาวเลย
งามหลายเนาะสาวบ้าน
ขอบคุณพี่เมย์เนี่ยทำไมหนูยิ่ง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 แต่งอย่างนี้หนูโตขึ้นโตขึ้นแล้วสาวสวยอ่ะหนูรู้ตัวไหมลูก
อืม
รู้ตัวไหม รู้ตัวไหมว่าหนูแต่งแบบนี้หนูเหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ
แต่งแล้วเหมือนผู้ใหญ่เลยใครทำผมให้เนาะ
พี่เมย์ โอ้โหทรงผมเขาสวยมากนะ เอฟ ซี
จะมีการรำ
สวยเห็นไหมแต่คนชมว่าสวย เฮ้ย เขาแต่งอย่างนี้แล้วเหมือนไอ้ นู่นมาแล้วเพื่อนหนู น้องตองก็มาแล้วน้องตองมาโชว์หน่อย มาโชว์หน่อยลูก โอ้รถคู่ใจ
ไม่จอดในร่มเหรอลูก
รถคู่ใจน้องตองมาแล้วนะคะ
ค่ะสาว
ไปลูกไป ตองก็มาแล้วค่ะ
เหลืองขาวเด้อ
เว้น ปานรอบนี้ไม่มา
พี่ล้อม
เขาขี่มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียว
เขาไปทางไหนอะ
เขาไปเอาที่บ้าน
อ๋อกำลังแต่งตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตองใครแต่งตัวให้ลูก อุ้ยทำไมหนูเก่งจังเลย
แต่งหน้าพี่เมย์แต่งให้
อ๋อพี่เมย์แต่งหน้าให้โอ้สวยจังขอบคุณพี่เมย์หรือเปล่าลูก โอเค
ไม่ไม่รับปานมาด้วย ไม่รับน้องปาน
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปอยู่คู่กับพี่พี่พลอย ขึ้นไปเลยคู่กันเลยลูก
เหลืองครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งบอก
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่แบ่งเหลืองครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งไปเลย ง่ายดี
หรือว่าหน้าขาวหลังเหลืองอย่างนี้เหรอ
ครึ่งครึ่งสวยกว่านะ เสืออยู่แผนกวิ่ง เหลือเหลือที่ให้เสือวิ่งด้วย
เอาอะไรเนี่ยมันอยู่เฮ้ยสบาย สบายนี่ จับสบายสาย
ทำไมมันหันหันอีลุงตุงนังไปหมดเลย
เพราะว่า
ร้อนร้อนอาเสือวิ่ง หกเจ็ดเจ็ด
มันต้องไปข้างหน้า
คล้องมาคล้องจะคล้อง คล้องทางไหน
ก็ถูกแล้ว
คล้องมาทางนี้มันต้องคล้อง
ไม่ใช่คล้อง
คล้องมันต้องคล้องมานี่
คล้องทำไมอ่ะ
ก็คล้องให้มันอยู่ในนี่ที่คล้องเนี่ย ได้ยังไง
เนี่ยเหรอ อ่า
นี่ลง
อ่ะเข้าแถวเข้าแถว
ทำไงดี
อ่ะเดี๋ยวดีเจจะวิ่งไปเปิดเพลง
เดี๋ยวสิใจเย็นๆใจเย็น
มามามา เอฟ ซี
ครบยังอ่ะ
อ่ะเดี๋ยววิ่งไปเปิดเพลงแล้วเด้อ
ไม่ใช่ ค่อยถ่ายนานแล้วค่อยจะออก สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ลองนั่งครับดู จะรู้ตัวไหมคุณว่ามีโทรศัพท์วางอยู่แล้วปล่อยนะครับ จะรู้ตัวไหม เออ ทุกคนจะรู้หมดแต่มีคนคนหนึ่งไม่รู้สึกตัวเลย
ทำไม
คิดว่าใครนั่งทับโทรศัพท์แล้วไม่รู้สึกตัว
ยาสมอน
เอ็ดอา ถ้าเอาเอาไอ้ตัวนั้นมาให้น้องพลอยนั่งสิตัวที่ยายนั่งอ่ะเป็นสายพานอ่ะมันนั่งแล้วมันไม่รู้ลูก มันไม่รู้ว่าเรานั่ง
มันต้องรู้สึกยาย
มันก็ต้องรู้สึกดิ
มันไม่รู้มันไม่โดนตูดยายไง
ผมเคย
<laughs> มันอยู่ในสายพานมันไม่รู้
ผมผมเคย
ก็มันไม่ได้อยู่ตรงก้นยายเนาะ
ก็มันอยู่ก็มันไม่ได้อยู่ตรงก้นผม ผมก็รู้สึก
มันก็เลยไม่รู้เรื่องเลยว่ามัน
ผมว่ายาสมอนไม่ปกติแล้ว
ว้า
ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้ว
โอ้ยมาไปดอกเด้อประทัดไป
ไปนครพนมนะ
วันนี้ใครแต่งหน้าให้หนู
แต่งเอง
โอ้โหน้องตองเห็นพี่เมย์มาวิ่งมาแต่ไกลเลยนะคะนี่
ขนมเลย
โอ้
ค่ะ
โห
มามาทำอะไรคะ
วิ่งมาแต่ไกลเลย
เดินมาแถวนี้เดินเล่นเหรอ
เดินมา เนี่ย
เดินเอาหวี คือน้องตองอะฝากเมย์ซื้อ หวี หวีหวีหนึ่งมา แต่พอดีว่าเรารีบกลับแล้วคิวมันเยอะถือหวีในมือแล้วแต่คิวเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เมย์ไปซื้อให้ใหม่
ค่ะ
ก็เลยซื้อขนมมาแทน
อ้าวหวีอ่ะหวีทำไมมันอันนั้นเหรอคะ
มันต่อแถวยาว
ยาวมากเลยวันนี้คนสงสัยคนกลับมาจากสงกรานต์
ใช่เหรอ ตรงที่มันใกล้ๆร้านตอกตะปูนะ ร้านบ้านม่วง
ใช่
อืม
อ๋อ พอจ่ายเงินเยอะ
อืมคนต่อแถวเยอะ
อืม แล้วเมื่อวานทำไมหนูไม่บอกยายซื้อให้อ่ะ ไม่รู้ว่าหนูอยากได้ทำไมไม่บอกยายซื้อให้เมื่อวานเราเข้าไปร้านนั้นเองอะ ร้านอะไรนะไอ้ตรงนะชื่อร้านอะไรที่สีชมพูนั่นอะ
อ๋อตรงใกล้ๆเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชื่อร้านอะไรนะเมย์
ก็ตอนนั้นหนูไม่ได้คันหัว
อ๋อหนูไม่ได้คันหัว
อืม
ถ้าหนูบอกยายยายก็ซื้อให้อันอื่นยังซื้อได้หนูไม่ได้บอกเนาะ
ไปเราไปตำส้มตำกัน
โอ้ยดูซิวิ่งมาแต่ไกลเลยเห็นพี่เมย์มา
วิ่งมาเลยเหรอ
อ๋อใช่เขาวิ่งมาเลยนี่เขาเห็นรถเขาวิ่งมาเลย
เขาบอกเขาจะมาเอาหวี
เขาบอกว่าจะมาหวีเมื่อวานเขาก็ไม่ได้บอกยายว่าเขาอยากได้หวีเนาะเขาก็เลือกแต่อันที่ไหนเขาอยากได้
เขาเพิ่งนึกออก
เขาก็เลยถามว่าใครให้กิฟสวยจังเลยเขาก็บอกว่าพี่เมย์ให้
ไป
ไป
อืม
จะไปไหนไหมเนี่ยพี่เมย์จะไปครัว
เปิดไฟกัน
วิ่งมาแต่ไกลเลยนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็ โอ้พี่เหน่งกับน้องมุกมากินอะไรเนาะที่นี่นะคะ มากินอะไรเนาะ
มาเยี่ยมแม่ที่บ้านศรีวิไลเนี่ยค่ะ
โอ
แต่ว่าอยู่อยู่สงขลา
้ ดีใจหลายเนาะโอ้โหจากอันนี้ก็โหจากพี่เหน่งพ่อมันว่า
มาจากสงขลารู้จักพี่เด้งพร้อมค่ะ
โน่นเห็นว่า
จ้ะ
ดีใจหลายเนาะ
อยู่ประจำแหละแต่ว่า
อื
มาจากสงขลา
ม โอ้มาจากสงขลาพี่เหน่ง มาจากสงขลาใช่ เอฟ ซี มาจากสงขลานะคะรู้จักทุกช่องเลยนะคะนี่ มาขอพรองค์ปู่นะคะ มากับเจ้าตัวน้อยนะ นี่นะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะคะ น้องมุกก็จุดธูปแล้วนะคะขอพรนะคะ ตอนนี้กำลังขอพรอยู่นะคะ ขอพรเสร็จแล้วก็ค่อย อ่าไหว้ต่อนะคะ สีบานเย็นสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาจากชุมพรเลยนะคะมาใต้เลยนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังขอพรอยู่นะคะ F อันนี้ เอฟ ซี ก็มาจากไกลเลยนะคะนี่ รู้จักทุกช่องเป็นอย่างดีนะคะ คุณแม่ก็รู้จักทุกช่องเลยนะคะนี่ คุณแม่ก็ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่ออฟ บอกว่ากลับด่วน
แล้วกลับ
เออ
เอสอาโอเค
ค่ะแม่ออฟก็มา
ค่ะ
เมื่อกี้ถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่ามีสายด่วน รีบกลับกกอกด่วน นะคะเราก็ไม่รู้ว่าไปเรื่องอะไรนะคะไอ้ชุดสีชมพูสวยงามมาก
มีรอบอีกไหมหนู
ตอนเย็นค่ะ
อ๋อมีตอนเย็นแล้วเนาะตอนนี้ร้อนเนาะ ไปกันแล้วนะเด็กๆ ตอนเย็นถึงมีอีกนะคะ ทานตะวันสวยนะคะไปไหนไปส่งบอก อ้าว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 ไปแล้วไปแล้ว